เจอเธอที่ไร ก็มีแต่เรื่องทุกข์ เวลามีความสุขไม่รู้เธออยู่ไหน โดนใครรังแก หรือเอาเปรียบเมื่อไร รีบมาทันใด ให้ฉันช่วยทุกที จากวันนี้ ให้เธอคิดใหม่ ลองใช้เวลากับสิ่งที่ดีโอ้ กับความเพียรของเธอที่มี จะทำให้เธอได้เรียนรู้ว่า เธอคือเทวดาเทวดาเทวดาคือเธอเธอคือเทวดาเทวดาคอยรักษาตัวเองไม่ต้องรอให้ใครเอื้อมมือไม่ต้องรอให้ใครนับถือ ศรัทธาและความดีงามอยู่ในตัวเธอ ดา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  ดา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 
อ้าว อะไรกันเนี่ยพี่คุยกับผู้ชายแต่เช้าเลย
สำลี สำลีตัวเป็นๆสำลีตัวเป็นๆเธอเตี้ยมาก น้ำตาจะไหล ดีใจจังที่ได้เจอเธอ
ฮะ ใครอะพี่
ก็เนี่ยน้องโบ๊ทแฟนคลับสำลีไง ไม่เอาพี่เอานะพี่ชอบขี่โบ๊ทด้วย
แฟนคลับผู้ชายมาเยี่ยมถึงบ้าน น่าปลื้มตาย
นี่โมทนา โดย feeling แล้วเนี่ยนะการที่มีแฟนคลับผู้ชายมาหาสำลีที่บ้านเนี่ยมันก็น่าปลื้มอยู่นะแล้วดูสิแฟนคลับเขาเนี่ยหน้าตาดีด้วยนะ
สำลี เราติดตามผลงานของเธอมาตลอดเลยนะนี่ เรามีทั้งป้ายไฟของสะสมยาดมรองเท้า
เฮ้ยไอ้ป้ายไฟเนี่ยเข้าใจได้นะแต่ยาดมรองเท้านี่มันยังไงเหรอ
ยาดมรองเท้าเนี่ยโบ๊ทซื้อมาให้สำลี นี่ แล้วก็นี่ยาดม อย่าใช้สลับกันนะสำลี
นี่ โบทรู้เบอร์รองเท้าสำลีด้วยเหรอ เฮ้ยขอบใจมากนะ แต่พี่อ่ะเคยรู้อะไรเกี่ยวกับสำลีบ้างปะ
รองเท้ายังต้องใช้ด้วยเหรอนึกว่าปลื้มตัวลอยไปแล้วอ๋อต้องใช้เลยเนาะ แบบเสริมส้นด้วย
เฮ้ยสำลีคุยใครแล้ว
ผมโบ๊ทครับเป็นแฟนคลับสำลีครับผมสวัสดีครับพี่เพชรคนทรงที่หล่อที่สุดแล้วก็พี่จอร์จผู้ช่วยที่เก่งที่สุด
อุ้ยตายตายรู้จักเราด้วย
<laughs> รู้จักสิครับนี่พี่เพชรพี่จอร์จนี่พี่สำรวมนี่พี่พลอยใสพี่ตัวเป็นๆเนี่ยคู่ชิคๆไม่แพ้สำลีเลยนะครับเนี่ยผมละปลื้มปลื้ม
อุ้ยตายตายคูชิคชิคปลื้มเราด้วยบอกตรง
อุ้ยตายอุ้ยตายน่าดีใจจังเลยครับมีแฟนคลับมาชื่นชมแบบนี้เนาะ แต่ถ้าหากว่าดาราไม่มีแฟนคลับมาคอยสนับสนุนแบบนี้ดาราคงอยู่ไม่ได้จริงไหมน่าปลื้มปลื้ม ปลื้มปลื้มนะ
ไอ้เงินไอ้ทอง มาดูกวงนี่
ของพวกเราก็มี
พูดให้เคลียร์สิดูอะไร
กวงหมายถึงมาดูโทรศัพท์ไฮโซไว้ซึ่งพวกมึงไม่มี
โอ้ย
ดูที่หน้าจอทัชทันเดอร์
ทัชสกรีน
รู้อยู่แล้วแต่เป็นรูปทัชทันเดอร์นักร้องขวัญใจกวงไว้งอก เฮ้ยนอกจากทัชทันเดอร์แล้วนะมึงนะฟังเพลงได้อีกด้วย
ขอฟังบ้างสิครับ
นอกจากฟังเพลงได้นี่นะมึงเอ้ยดูหนังนี่ปลื้มเลย
ไหนขอดูบ้างสิครับ
เฮ้ยนอกจากดูหนังฟังเพลงนะมึงเข้าเน็ตเฟซบุ๊กทักษะแอปแท็กษะออนอะไรกูก็ไม่รู้ได้หมดเลย
ก็เล่นอยู่คนเดียวนี่คนอื่นก็จะรู้ไหม
ให้พวกเราเล่นบ้างสิครับ
เสียใจพวกมึงไม่รู้เรื่องเดี๋ยวของกูพังกูไม่ให้เล่น
จะหาว่าพวกเราโง่เหรอครับ
ไม่ได้ว่าโง่แค่ว่าพวกมึงไม่มีปัญญาไม่รู้เรื่องกูไม่ให้เล่น
อ้าวเราเรียกมาดูทำไมล่ะ
เรียกมาให้ดูความเจ๋งกวงไง
อ๋อที่เรียกมาดูเพื่อจะอวดใช่ไหมว่าตัวเองเจ๋งกลางเหนือกว่าคนอื่นว่างั้น
เชิญเจ๋งไปคนเดียวแล้วกัน
เจ๋งกลางอยู่คนเดียวแบบนี้เนี่ยคนอื่นเขาก็ไม่ชอบเหมือนกันนะกวง
อันนี้กวงไม่สนเพราะว่ากวงหล่อรวยเจ๋งไม่แคร์สื่อเล่นต่อดีกว่าเว้ย
เราตามอ่านสัมภาษณ์ของสำลีทุกคอลัมน์เลยนะเนี่ยหมดนี่เลย <laughs> แล้วยังรู้มาอีกนะว่าตอนสำลีอยู่โรงเรียนสำลีเคยขี้แตกด้วย
เคยขี้ที่โรงเรียนด้วยเหรอโอ้ยน่าเกลียดอ่ะ
บ้านั่นมันสมัยอนุบาลหรอก
เท่านั้นยังไม่พอนะ พี่สำรวมต้องตามเอากางเกงในสีแดงไปให้สำลีเปลี่ยนที่โรงเรียนเพราะสีอื่นสำลีไม่ใส่
เฮ้ย ใส่กางเกงในสีแดงอีกแล้วรับไม่ได้อ่ะ
โอ๊ยพอแล้วเราเลิกพูดเรื่องนี้กันเถอะนะ
อย่านะ
อะไรอ่ะทำไมอ่ะ
ทิชชู่ซับเหงื่อของสำลี ขอนะ ชอบ น้ำตาจะไหล สำลีรู้ไหม สำลีกตัญญูมากเลยนะสำลีทั้งทำงานไปด้วยเรียนไปด้วย สำลีสุดยอดในความรู้สึกของเราเลยนะ สำลีคือไอดอลของเรา
โอ้ยได้เป็นไอดอลให้คนอื่นด้วยปลื้มเนอะ
อะไรนะโทษที่สำลีไม่ได้ฟัง โทษนะเมื่อคืนนอนดึกไปหน่อยอะ
ไม่เป็นไรสำลีเราเข้าใจสำลีทำงานไปด้วยเรียนไปด้วยคงเหนื่อยแย่เลยเนาะ
หิวอะไรลงมาหาอะไรกิน
เฮ้ย ไอ้บ้าไปบอกเขาตรงๆทำไมสร้างภาพหน่อยก็ได้
เฮ้ยไม่เป็นไรไม่เป็นไรสำลีเป็นสำลีอย่างนี้แหละดีแล้ว งั้นเราขอตัวกลับก่อนละกันสำลีจะได้พักผ่อนเดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาใหม่
โอเคขอบใจนะบ๊ายบายไม่ส่งนะ
โอเคไม่เป็นไร ลืมเลย นี่
อะไรอ่ะ ก๊อฟไม่ตุ๊กเหรอ
ใช่ ก๊อฟไม่ตุ๊ก
เฮ้ยอยากดูมากเลยอ่ะขอบใจนะ
ไม่เป็นไร ได้ครับ บ๊ายบาย
บ๊ายบายขอบใจนะ เฮ้ยนี่มันโชว์ครั้งที่2แล้วใช่ป่ะ
นี่ กล้าจัดอีกเนาะ นี่มันอะไรเนี่ยแฟนคลับเนี่ยมันต้องไม่ล้ำเส้นคนอื่น ทำแบบนี้เนี่ยเขาเรียกว่า หึง ใครหึง
เธอคือเทวดาเทวดาเทวดา